ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้เรามีศิลปินรับเชิญนะครับ เป็นศิลปินรุ่นพี่ผม เป็นนักดนตรีหนึ่งคนหนึ่งในวงคาราวานนะครับ หลังจาก ออกมาจากพงพนาแล้วก็ ไม่ได้เล่นกับคาราวาน เป็นการถาวร ช่วงหนึ่งศิลปินท่านนี้ มาอยู่กับคาราบาวนะครับ แล้วก็ตะเวนเล่นคอนเสิร์ตกัน จนไปถึงเมืองนอกเมืองนา แต่ทุกครั้งที่แกขึ้นมาบนเวทีนี้จะแย่งความดังเอาไปคนเดียว จนกบคาราบาวทั้งหมดเลยนะครับ ผมอยากให้ท่านได้พบกับคุณพงเทพกระโดนชำนาญหรือพี่หมูของเราครับ
สวัสดีครับ ก็ ยินดีสำหรับคาราบาวนะครับยี่สิบปี แต่จริงๆถ้าท่านติดตามคาราบาวมาจะรู้ว่าคาราบาวโกงอายุ เพราะว่าปีนี้ปียี่สิบสอง ก็ถ้าเทปชุดแรกที่จำได้ก็น่าจะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบปีมันต้องผมอ่ะปีนี้พอดี เพราะว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอาจจะเวลาน้อยหน่อย ก็ ดีใจนะครับที่ ได้เจอเพื่อนเก่าๆที่จริงไม่ใช่พี่หรอกครับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนผมคบกับหงาซึ่งอายุมาก เลยเขาคิดว่าผมแก่จริงก็เท่ากันอายุเท่ากันนะครับ <laughs> ก็เจอหน้าพี่ออสพี่ลี่ มีความสุขนะฮะ ที่ <laughs> พี่ลี่ว่าไง <laughs> พี่เป้านี่โอ้โหหนัก <laughs> เห็นพี่เป้าแล้วสบายใจ เพราะเราจะอยู่อีกหลายปี <laughs> พี่เป้าคือคือพี่เป้าเนี่ยเป็นคนน่ารักคือเราจะแย่กันแล้วแกไม่โกรธ เพราะเราเป็นเป็นเด็กไงแล้วแกก็จะไม่ถือไม่สาไปเล่นจังหวัดเลยนะ โอ้โหจังหวัดเลยนี่อากาศหนาวดีอากาศบรรยากาศดีมาก ผักกาดอวบเขียว เล่นเสร็จซื้อผักกาดประมาณสัก ครึ่งรถตู้นะพี่เป้านะ เอามาขายให้เมียขายที่กรุงเทพ <laughs> ตอนนั้นทำธุรกิจน่าดูไม่มั่นใจการมีชีวิตเป็นนักดนตรี คาราบาวยังไม่ดังจริงตอนนั้นน่ะ เพิ่งคิดว่าน่าจะดังอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยแอดมันนี่กลับมันกลับซื้อเออดีๆเอาของไปขาย <laughs> เราก็ช่วยขนที่หมาเลยนะไม่เกี่ยวกับเราเลยอ่ะ สักพักแอดก็บอกเออพี่เดี๋ยวเราอยู่เมืองเลยอีกสักคืนแล้วก็เที่ยวกันต่อ <laughs> ผักเน่าทั้งรถเลย <laughs> ไอพี่เป้า วันนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงในครบรอบ ในยี่สิบปีคาราบาวขอให้มีจิตใจสง่างามเหมือนเดิมมี การให้ที่มั่นคงสำหรับเพื่อนทุกคนถึงแม้ว่าด้านนอกสีสันแห่งมายานั้นจะมีรูปลักษณ์ หรือ สร้างภาพลวงตาอย่างไรแต่ว่าความเป็นเพื่อนนั้น มั่นคงตลอดไปขอให้คาราบาวมีความสุขทุกท่านครับรวมท่านด้วยครับเชิญครับ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันจังเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทา
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดิน้ก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันมันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง
ง ปาเย่โอ ยเย่เย่ เย่ ฉัน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ สมบัติติดตัวคือสังขาร ทนทรมานกันต่อไป อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดก็มองไม่เห็น จึงสร้างสัมผัสอันจำเป็นอยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปที่เดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันฉันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทา
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันมันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง
ง ยี่สิบปีแล้วไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้นะครับดีใจ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ สมบัติติดตัวคือสังขาร ทนทรมานกัน ต่อไป ยังฉันที่เกิดมาตาบอด ตาบอดก็มองไม่เห็น จึงสร้างสัมผัสอันจำเป็นอยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปที่เดินคนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทา
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันมันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง
ง มาเดโอ โอ้ตอดทาน เบ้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 มาทาน ว้าวพันพันพันแค่กระตะวันตะกะตะกะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยครับ